สวัสดีจ้าตาเจียห่าว วันนี้เรามาอยู่กันที่ Flushing นะวันนี้ทานอะไรครับพี่วิ สวัสดีครับพี่วิ
ชาบูชาบู ชาบูคือจิตใจของเราชีวิต
วันนี้จะไปทานชาบูกัน
แต่ไม่ได้หรือเปล่านะร้าน
กับ มันมีร้านร้านหนึ่ง คือ ตรง Flushing เนี่ยมันอยู่ใกล้สนามบินลาโกเดีย ดังนั้นเนี่ยเสียงเครื่องบินก็จะดังมากเป็นปกติ มันจะมีร้านชาบูร้านหนึ่งที่เขาตกแต่งเหมือนเหมือนโรงเตี๊ยมในหนังจีนเลย แต่เขาบอกว่ารอนานมาก แล้วประเด็นคืออะไรรู้ป่ะ ด้วยความที่กระเทยก็จะมากันประมาณสิบคน เขาไม่รับจองจ้า เดี๋ยวจะดูนะว่าจะได้กินหรือเปล่า
เราต้องไปลงชื่อก่อนค่ะ
หรอ
ไม่รู้เขาจะรับหรือเปล่าสิบคน
สิบคน อุ้ย
อุ๊ยอ๋อไม่ใช่
พี่วิ
เดินผิด จบข่าว
เกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อย เมื่อกี้เนี้ยเราก็เดินไปถึงร้านมาแล้ว ก็คือจากที่บอกว่า ตอนแรกอ่ะจะจองใช่ป่ะสิบคนแล้วเขาบอกว่า ไม่รับจองไม่รับ reservation ใช่ไหมก็เดินมาที่ร้าน แต่ปรากฏว่า
ผิด
walk in ก็ไม่รับจ้า คือวันเนี้ยเต็มหมดแล้ว ถ้าจะรอคือต้องรอห้าชั่วโมง ตอนเนี้ย จะทุ่มหนึ่งแล้วอีกห้าชั่วโมงคือร้านปิด
เข้ามาข้างใน
ก็เลยต้องเปลี่ยนไปกินร้านอื่น
ตรงร้าน
โอ้ย อดกินอ่ะ เดี๋ยวไปหาร้านใหม่ ตอนนี้ก็ต้องเดินไปเรื่อยๆก่อน ไม่รู้ว่าจะไปไหนอ่ะวิดาเดินไปเรื่อยๆเลย เรามาตีหนึ่งร้าน ต่อละตี
ว่า
อ่ะเซฮายให้ผู้ชมหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ
ตอนนี้คนแล้วคนที่สี่ได้แล้ว
ก็อด
เอาไงต่อ
อ่าไม่ ไม่เดี๋ยวฉันไปเดินขึ้นนั่นดีกว่า
ได้
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำอะไรกันคะ วันนี้เรามาทำรายการ กินชาบู ขอแนะนำก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ที่ Flushing
Flushing
Flushing Shopping Mall เป็นมอลล์ที่เปิดใหม่ ก็จะมีโซนของอาหาร โรงหนัง เครื่องดื่ม แล้วก็มีโบว์ลิ่ง เดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เรามีกันกี่คนแทแดน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นแม่นายนะครับ เป็นเจ้ามือ
เออนี่เจ้ามือ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นลูกมือ คนนี้ก็เป็น พ่อครัว อันนี้เป็นแม่ครัวคนล้างจานเป็นพยาบาล
คนล้างจานค่ะ
พยาบาลสาว
เป็นฉีดยา
Wow.
ซึ่งร้านนี้เพิ่งเขาเพิ่งเปิด ชื่อว่าร้านชูลุงคาน ถ้าใครอยู่แถวนี้ก็แวะมากินได้นะคะ
ออกเสียงถูกไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
จีน
วันนี้เรามีอาจารย์สอนภาษาจีนมาด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะใช้นางให้เป็นประโยชน์ ชื่อว่าอะไรคะ แนะนำตัวหน่อย
หมูค่ะ
อาจารย์หมูอ่ะอาจารย์หนูออกออกเสียงถูกหรือเปล่า
อาจารย์หมู
ชูลุงคาน
ภาษาจีนตรงเนี้ยมันเป็นภาษาของอากวางตุ้งแต่ถ้าภาษาจีนจริงๆอ่ะมันจะเป็นเสี่ยวหลงกัง
เสี่ยวหลงกัง
อืม
ฮะ
เสี่ยวหลงกัง
ใช่
เสี่ยวหลงกัง
ใช่ที่เป็นตัวจีนจีนกลางเลยนะอ่านว่าเสี่ยวหลงกลางบวกตัว
แล้วทำไมมันออกมาเป็นชูลุงกัง
ก็เป็นภาษากวางตุ้ง
กวางตุ้งไ
กวางตุ้
ใช
ง
งมันเพี้ยน
่
จีนกลางเป็นแมนดาริน
ใช
ไม่เหมื่อนกัน
ไหนขอแบบ accent แบบชัดชัดๆหน่อย accent
เสี่ยวหลงกัง เสี่ยวหลงกัง
Okay. Okay. Yeah.
ทำไมทำหน้าบูดอย่างนั้นต่อตี
พี่ดอกรอนานมากเลยนี้ นัดกันสองทุ่ม ตอนนี้สองทุ่มสี่สิบห้าแล้ว ยังไม่ได้เข้าไปกินเลยค่ะ
ไม่ระหว่างเธอและฉันเนี่ยใครรอนานกว่ากัน
หล่อนเพราะหล่อนมาก่อน คุณแชมป์ตอนนี้ไปไหนนะคะ
ไปได้โตแล้วค่ะ
เราได้แล้วเหรอ
ใช่
แล้วเวลาได้โต๊ะจะรู้ได้ไงอ่ะ
ก็เขาส่ง message มาในแอปไงเพราะว่าหน้าร้านเขามีแบบว่าเป็นแท็บเล็ตให้ลงทะเบียนแบบว่าให้จอง
อ๋อ โอเค งั้นเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้คืออะไรคะ สงสาร ปาบู อาศัยอยู่ในฝั่งคงคา
Okay. Okay. Yeah.
ฮวงจุ้ยมาก เขาเรียกว่าอะไรฮวงจุ้ยหรือฮวงซุย
ฮวงจุ้ย
ฮวงจุ้ยเนาะ แล้วถ้าฮวงซุยคือ
เออเอาหมอย
ที่ฝังศพ <laughs> สถาปัตยกรรมการตกแต่งเป็นแบบสมัยราชวงศ์เลยคะ
ชิง
เหมือนเราอยู่ในโรงเตี๊ยมไหม คล้ายๆไหม เมื่อกี้วิกกี้สั่งอะไรไปบ้างคะ
ไส้เป็ดค่ะ เราก็กินสวยรักไส้
เออสวยรักไส้ เดี๋ยวให้อาจารย์เขาออกเสียงดีกว่า อันนี้อ่านว่า
วอ วอ อ่ะวอไง
วอแค่นั้นเหรออันนี้อ่านว่า
อันนี้อ่านว่า
วอแปลว่าฉันไง
วอแล้วอะไรวายนี่
อ๋อไม่ใช่อ่าสู่เหมียนหมอชื่อสู้เป็นคนที่กินไม่กินเนื้อสัตว์
อ๋อไม่กินเนื้อสัตว์
กินเวจเทเรียน
และนี่ล่ะและนี่คือ
อันนี้ก็จะเป็นพวกเนื้อที่เขามี
สะกด
โรปูคาน
เออเก่งมาก อาจารย์จริงไม่จกตา
Wow.
ตอนนี้เรากำลังไปไหนคะคุณแชมป์
มาเอาน้ำจิ้มค่ะ
โอ้ยมีไข่หงไข่ห่าน อันนี้ก็จะเป็นเหมือน snack วิกกี้กำลังกำลังทำอะไรเอ่ยไหนเล่าสิ ที่นี้ก็จะมีน้ำจิ้มให้เลือกหลายอย่างเราก็สามารถ mix เองได้เนาะอยากกินแบบไหนอยากกินเผ็ดอยากกินหวานอ่ะใส่ไปเลย กระเทยก็ลุ่มกันใหญ่เลย station นี้อ่ะเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าของจานแต่ละคนใช้สูตรอะไรอร่อยหรือไม่ เดี๋ยวมาดู อันนี้ของวิกกี้ใส่อะไรบ้างเอ่ยไหนบอกสิ
หลายอย่างเลยค่ะ
หลายอย่างเลยเหรออะไรบ้างไหน
ใช่ vinegar
มี vinegar มีพริกสด
เต้าหู้ยี้ค่ะ
เต้าหู้ยี้ในของ
มีถั่วค่ะ
แล้วของแชมป์ล่ะคุณแชมป์มีอะไรบ้างสูตรคุณแชมป์
มี vinegar มีกระเทียม มีพริกสด scallion มี cilantro แล้วก็มีอะไรอีกวะ
โอเค
ไอ้ที่เป็น oil เป็น oil something
จะให้ดูชุดนะฮะชุดของคนเสิร์ฟนะฮะ เป็นเหมือนสมัยอ่ะ โรงเตี๊ยมเนาะ ทำการโรงเตี๊ยมอะไรอย่างเงี้ยดูดิ ไปละหล่อด้วย กินยังไงให้อร่อยไหนวิกกี้ชิม
แล้วค่อยจิ้มอันเนี้ย
โอ้ my god โกนหนวดบ้างนะ
Okay. Okay. Yeah.
ติดกล้องเวอร์ เดี๋ยวจะ ให้ดูว่าแต่ละซุปน่ะมันเป็นซุปอะไรบ้างเดี๋ยวมาดูกันอันนี้คืออะไรคะ
มาล่า
แล้วนี้ล่ะ ซุปไก่เหรอ อันนี้ต้มข่าหรือเปล่าคะ
รสดีขนมแม็กกี้
อันนี้เหมือนจะแบบคล้ายๆต้มข่าบ้านเราเนาะและนี่คืออะไรตั้ม
เคลียร์ซุปป่ะ
เคลียร์ซุปเหรอวันนี้วิกกี้สั่งไปเยอะไหมคะ
จุกค่ะโดนแม่พ่นค่ะ
โดนปล้นเลย หนูต้องไปเรียนมาใหม่นะคะหนูถ้าจะมีผัวเป็นคนจีน
ผู้ชายจีนบอกว่าพูดภาษาอังกฤษกับฉันก็ได้
เออ
I will make you happy.
<laughs> ตอนนี้ก็วุ่นวายมากเลยนะคะคือของเยอะมาก ก็คือตอนนี้ใส่อะไรได้ก็ใส่โยนอะไรได้ก็โยนกินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกิน พูดคนเดียว
ทานกุ้งเหรอคะ
ไปด้วยนะแม่เหมือนเดิม
เขาไม่มีหมูแล้วร้านเนี้ย เสียใจปะ
นี่ให้ดู ใหญ่มากเธอ
สุกแล้วเหรอเพิ่งลงเมื่อกี้เองนะ ยังไม่สุกเลย ต่อละตี
โอ้ สด
อุ๊ยลืมกดถ่าย
ตอนนี้เราได้ชามาแล้วเนาะเดี๋ยวจะขอน้ำแข็งน้ำแข็งภาษาจีนบอกว่า
ปิงไขว้
ปิงวอยันบอวอเย้า
วอเย้า
หมอยานหมอยานมันไม่อยากเล่า
วอเย้าวอเย้า
คนหลงย่านคนหลงย่าน หัวเย้าปิงไฟ
วอยันวอย่านวอเย้าปิงไคว
เย้าเย้า เออ
วอยันปิง
วอเย้า
ชิงวอย่าปิง
หมอตองย่านปิง
แต่เขาเก่งมากเลยนะ
เมื่อกี้ใครอะไรอ่ะ
ถ่ายกล้องวิดีโอ
เมื่อกี้เมื่อกี้กินแล้วแล้วใครทิ้งอะใครอะไรอ่ะอ๋อ
เมื่อกี้จะไม่กินต่อ วันนี้ก็รู้สึกว่าอิ่มอร่อย คุ้มค่ากับการรอคอยนะคะ ราคาก็เป็นกันเองประมาณอยู่ที่ยี่สิบสามสิบเหรียญ จริงเหรอ จริงเหรอไม่จริงอ่ะ อันนี้ปลอมเป็นไงคะน้องบูวันนี้อร่อยไหมคะ ได้เนาะเหมาะสมการรอคอย ก็กินใกล้ๆจะหมดแล้ว แล้วก็ นะ
อะไร
บทไม่ถูกบทไม่ตายอย่าลืมนะคะ กดไลค์ subscribe follow ตอนนี้จะถึงหนึ่งแสน follow แล้วนะคะยังไงก็ช่วยๆกันหน่อยนะคะ
ไปเรื่อยแล้วเราเนี่ย
เอาก็พูดสิ เอาใหม่หนึ่งสองสาม
พูดเลย
เอาพูดอะไรอ่ะ
ก็จบแล้ว
เออ ไปแค่นั้นปิด วันนี้เหมือน inner
เนี่ยเราเดินกลับ
วันนี้ inner ไม่ได้อ่ะ
inner ไม่มาเลยอ่ะวันนี้
อืมวันนี้ inner ไม่ได้
ทางนักอันนี้นะ
ฮะ
ไป งานเต้น
ซับเวียซับเวีย
อีซูไหม
อีซู
อันนั้นไปสิไปสิ
อีซูไปปะล่ะ
รอได้
ไปได้ไปได้
ไปยอข้างนอกเลยก็แล้วกันนะ
ไปได้
ถ้าคนที่เป็นคู่กันน่ะแล้วไปอ่ะเขาจะ
อาจจะเลิกกัน
เลิกกันเขาไม่ให้ไปคู่กันมันเสรีภาพไงเขาว่าเสรี
เพราะว่า อ๋อ
freedom ไงต่างคนต่างเป็น freedom แล้วมันก็คือคนไทยสมัยก่อนนะที่เขามาเขาก็พูดว่าถ้าแบบเลิกกันตลอดคนที่มาแบบคือคนที่มาจากเมืองไทยนะ